สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วนะครับ แล้วก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ ผมรู้ว่าหลายท่านนั้นรอกันอยู่นะครับ มีคำถามมาสู่ผมมากมายนะครับ ทั้งจาก YouTube นะครับ แฟน YouTube ของผมซึ่งปัจจุบันสมาชิกจะ สี่หมื่น เร็วๆนี้แล้วนะครับ แล้วก็จากแฟนเพจและโซเชียลต่างๆนะครับ ถามกันมาอย่างมากมายว่า เมื่อดาวราหูนะครับ ย้ายนะครับราศี แต่ละราศีลัคนาราศีจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับ เวลาเราดูการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น ชะตาของบุคคล หรือว่าชะตาบ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ย ดาวหลักๆเลยนะครับ ที่จะต้องเอามาคำนวณหยิบยกมาคำนวณที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมจะเกริ่นให้ฟังนะครับ ก็จะได้แก่ดาวราหู ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ซึ่งเป็นดาวใหญ่ๆทั้งหมด และเช่นกันนะครับ เมื่อดาวราหูกำลังจะย้ายจาก ราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ไปสู่ราศีกรกฎ คืออย่างนี้นะครับ ดาวราหูเป็นดาวดวง ดวงหนึ่งนะครับ ที่เดิน ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ดาวดวงอื่นเขาจะเดินทวนเข็มนาฬิกา ส่วนดาวราหูกับดาวเกตจะเดินตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ดาวราหูจะย้ายจากราศีสิงห์ไปสู่ราศีกรกฎ และ การโยกย้ายตรงนี้ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับ ดาวราหูเดิมนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพ ลาภะ นะครับ อยู่ ราศีกุมเป็นดาวธาตุลมนะครับ ราศี เมษนะครับ ดาวราหูเนี่ยที่ผมบอกแล้วว่า เจ้าของเดิมเลยเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะแล้วก็จะย้ายจาก ลัคนาสิงห์มาสู่ ราศีกรกฎ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เจ้าเรือนลาภะตรงนี้นั้นจะย้ายมาเป็น ภพที่สี่คือภพพันธุหรือหมายถึงการก่อร่างสร้างตัวลงหลักปักฐาน และดาวภพพันธุนี้ยังเล็งไปที่ ดาวเจ้าเรือนการงานคือภพกัมมะด้วย โอ้ฟังดูมันซับซ้อนดีนะครับในเรื่องของวิชาการ แต่อย่างไรก็ตามกับผมซินแสหมิงก็ต้องมาพูดให้กับเพื่อนๆฟังอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณได้ฟัง คลิปนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็มีวิชาความรู้ติดตัวคุณไปนอกเหนือจากที่คุณได้สิ่งสิ่งนี้เป็นไกด์ไลน์เป็นพิมพ์เขียวของชีวิตด้วยนะครับ เมื่อมีการโยกย้ายลักษณะนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดกับชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะบอกว่าคุณกำลังจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับคุณกำลังจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆชาวลัคนาราศีเมษกำลังจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆเมื่อดาวราหูมาเป็นโยกเกณฑ์หรือภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษบางท่านนะครับที่มีความรู้สึกว่าการงานมันอืดๆเอื่อยๆมาก่อนหน้านี้ คุณก็จะกระดีกระดากับหมีขมันมีความเขาเรียกว่ามีไฟขึ้นมาแหละครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องแห่งการต่อรองนะครับในเรื่องของการงานแต่ก็นำมาซึ่งความสำเร็จแต่จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นและดาวราหูนี่สถิตอยู่ปีครึ่งนะครับจากสี่สิงหาไปนับไปเลยปีครึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษคุณยังมีโอกาสที่จะตกแต่งซ่อมบ้านเรือน ซ่อมออฟฟิศนะครับหรือมีการซ่อมแซมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหรือว่าสถานที่ทำมาหากินของตัวคุณเอง ดาวราหูตัวนี้เมื่อย้ายไปอยู่ในภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมษแล้วนั้นภพที่สี่เนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นภพธาตุน้ำดาวราหูอยู่ณราศีนี้บอกได้ชัดๆว่า ท่านจะมีการ เขาเรียกว่า ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนครั้งใหญ่ หรือบางคนถ้ามีแพลนอยากจะไปลงทุน ทำคอนโดคอนโดทำอพาร์ตเมนต์ไว้ให้เขาเช่า ช่วงราหูมาภพนี้แหละครับมีโอกาสจะได้ทำแล้ว นะครับเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ และเช่นกันเมื่อดาวราหูนั้นมาอยู่ในภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมษนั้น นะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเหน็ดเหนื่อยขึ้นแต่ก็เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่คุณจะได้รับเงิน ทอง เป็นการเหน็ดเหนื่อยที่ดีครับไม่ใช่เหนื่อยเปล่าๆนะครับเป็นการเหน็ดเหนื่อยที่คุณมีโอกาสจะได้รับเงินรับทอง ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนั้นเมื่อดาวราหูย้ายมาอยู่ภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับโดยกฎเกณฑ์แห่ง astrology หรือโหราศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยผมสามารถบอกกับท่านได้เลยว่า ท่านมีโอกาสนะครับที่จะ เข้าไปเจอกับรัก แบบที่เน้นเน้นหนักไปทางเรื่องของเซ็กส์หรือการ ไปมาหาสู่การมีเพศสัมพันธ์กันแบบไม่เปิดเผย นะครับอันนี้ผมใช้หลักของ astrology ชั้นสูงเลยนะครับพยากรณ์ออกมาและอ่านออกมาได้แบบที่ที่เรียกว่าอ่านให้ท่านแบบถึงกึ๋นกันไปเลยนะครับมีโอกาสที่จะไปเจอกับรักที่ไม่เปิดเผยหรือรักที่คือมัน เจอทีไรแล้วลมสวาทแม่งขึ้นหน้าทุกทีฮะเจอหน้าปุ๊บลมสวาทขึ้นหน้าเลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยจะต้อง อารมณ์เน้นหนักไปในเรื่องรักใกล้ๆเรื่องของเพศสัมพันธ์ไปสังเกตดูให้ดีนะครับ นะครับนี่คือเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่เอ่อยังโสดส่วนท่านที่มีครอบครัวไปแล้วก็จะทำให้พลังในเรื่องความรักตรงนี้มัน ครุกึกกรุ่นขึ้น หมายความว่าเมื่อก่อนท่านอาจจะเหนื่อยๆเอื่อยๆเซ็งๆนั่งเป็นหมาหงอยเลยนะฮะจู่ๆก็จะมีพลังทางเพศ เพิ่มมามากขึ้น นะครับนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของกระผมซินแสหมิงอาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง นะครับผมบอกแล้วนะครับว่า ชาวลัคนาราศีเมษนะครับย้ำอีกครั้งนะครับดาวราหูย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ราศีกรกฎเป็นภพที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมษและดาวราหูเดิมเนี่ยของคุณมาจากเจ้าเรือนลาภะนะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยากรณ์ให้ท่านได้ฟัง ทั้งหมดเพื่อเป็นแผนที่ชีวิตเป็นพิมพ์เขียวเป็นไกด์ไลน์ให้กับตัวของ ท่านเองนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปวันนี้สวัสดีครับ